นี่
มึง
กูอะท่าไหนก็ได้ก็น้องไอ้น้อง
โอ้ยทำไม
กู
ความแล้วไอ้เหี้ย
คิว คิว
กลับหัวก็ได้กูอะ
ไอ้ไมคิวหงายกันวะ
ความอะไรเหี้ย
กูอะทางไหนก็ได้รถกูอะ
เลี้ยวยากเหลือเกินไอ้เหี้ยรถกูนี่
กู ทางไหนก็ได้กลับหัวกูก็ไปเหี้ย
ดูภูมิใจไอ้สัตว์
คิวคิว
อืม
ดูมึงดูรถกูนี่
อืม เอาแกรถกูถอยหลังเองอะ
รถมึงมัน กระโปงไอ้นัดรถรถตลกไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงดูมึงดูการขับของกูก่อน
โอ้โหไม่ดูการกลับหรอก
ไอ้เหี้ย
รถมันไม่ความนะมึง
เออ ทำได้เหรอเหี้ยกลับหัวกูขับได้เหี้ย
รถตีดินนี่อะรถตีดิน
ไอ้เหี้ยใส่เจ็บดิ
กดปิดกดปิดปึ๊สปึ๊ส ปึ๊สอ้าวติดไอ้นัดมาด้วยกูก็เอาไอ้นัดไปด้วยนี่แหละไอ้สัตว์
กูเอากูงัด
มาดิ
กูงัด
เดี๋ยวปีกเดี๋ยวปีกเดี๋ยวปีกกูหักกับมึงกูจะลงไปเตะไอ้
กูงัดกูงัด
อะไรรถใหญ่กว่ายังไงกูก็ได้เปรียบไอ้เหี้ย แล้วกูจะเอาออกไงวะเนี่ย
สนใจทำเครื่องบินมากกว่า
เฮ้ยแล้วมึงจะไม่ไปเล่นเซิร์ฟมึงเหรอวันเนี้ย กูอยากกูอยากไปทำฟาร์มแล้วนะ
ไปดิ
หนึ่ง
อุ้ยไอ้นัทไอ้นัทมันดู
ไป
SpaceX นัท นัท วันนี้ SpaceX โอ้ย
คุยเหอะ
นัทมึงอีลอนมัสอีลอนมัส
อีลอนมัส เดี๋ยวมึงต้องมึงต้องติดไอ้นี่ไอ้นี่กูก่อนดิกูอยากรู้ว่าจะใช้ไอพ่นมันต้องใช้อะไรบ้าง
กูว่า
อยากให้ไปอย่างเงี้ยแหละไปเฉยๆเนี่ยยืนปื๊ดไปนะ
สวิตช์ไง
สวิตช์นะ
เอาสวิตช์วางเฉยๆแล้วก็โยงสวิตช์เข้าเลย สวิตช์อันเดียว
เอา อันเดียวพอเนาะ เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวกูโยงโยง ให้ช่วยมันโยงกันนะ มึงไปไกลเลยนะไอ้คิว
เอออยากรู้
เฮ้ยไอ้คิวไอ้คิวมึงถอยไปก่อนถอยคิว
โย
No Man's Sky อะ
คิวมึงถอยไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่ะเออนั่นแหละ
พร้อม
เดี๋ยวกูกดให้เดี๋ยวไอ้นัด
โอเคออก ออกหมดแล้วเอา
เอานะไอ้คิว
เฮ้ยเดี๋ยวเอานั่นเอานั่นเอานั่นออกก่อนเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้บอกให้เอาเอาไป
เดี๋ยวเอาเพื่อนขึ้นกัน
เฮ้ยกูไปกันสามคนได้ป่ะ
เหี้ย ไปถามคนแล้วใครจะกดอ่ะ
เดี๋ยวกูโยงไปที่ที่นั่งมึงมันจะขึ้นไหมขึ้นดิขึ้นป่ะ
ขึ้น
เออ
เอาแล้วไม่รอกูเลย เว้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยคิว
อ้าวชิบหายแล้ว
เฮ้ยโกดังกู
ลำบากแล้ว
โกดังกู
ไปแล้ว
โกดังกู
No Man's Sky
กูไอ้แหละ
โอ้โห
กูไอ้คิวแม่ง อะไรวะทำไมมันนั่นไม่ได้วะ
ทำอะไรวะ
อัปเกรด
เอากระโดดเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย เปิดประตูให้หน่อยดิ
มีปุ่มอยู่ปุ่มอยู่ตรงนี้กดที่ปุ่มปุ๊บ
เฮ้ยคอม component
อยู่ในกล่อง
เฮ้ย component สามอัน component สามอันใครมีขอสามอัน
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง material
โอเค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 
เคเหี้ยอะไรกูเอามาหมดละ
ไอสัตว์ไม่มีเลยสักอัน ไอ้บัสแบ่งกูเลยสามอัน เร็วเร็วดิเหี้ย มึงอีชักช้าไอ้สัตว์
กูกูกำลังกด มึงไม่ต้องเอาอะไรตัด
โอ้โห เหี้ย
มึงจะเอาอะไรของมึงมึงจะเอาอะไรมึงเอาอะไรมึงไม่ต้องเอาหรอก
บอก component ไงกูเอา component
component component นี่
ไอ้เหี้ย
บอกดีๆพูดดีๆ อ่า
เออ
ใจร้อนเหลือเกินอ่ะ อะไรอ่ะ
เดดเดดเดดบอท
เอาได้แล้วเหรอ
เดดบอท เออแต่ว่าเมื่อกี้มันแล้วมันขึ้นมาไงแล้วไอ้กล่องอื่นก็เลยร่วงลงมาไอ้ scrap bot ก็ พังลงมา
เยสไหนกูดูนี่มันจะได้ยังไง
อ๋อนี่แต่งหัวได้ นี่อันนี้แต่งหัว
เอ้าขาดอะไรกัน
ไม่มีอะไรเลยวะ
เนี่ยไอ้เนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีถุงมือใหม่ว่ะถุงมือแบบเป็นผู้เป็นคนน่ะ เฮ้ยแล้วก็ชุดแบบเป็นผู้เป็นคนหน่อย
เน่กูจัดก่อนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยรองเท้าครบข้าง backpack
เน่ เจ็ดแม่เขายังชั่ว
เออค่อยเป็นคู่บุญค้นหน่อยเป็นไงล่ะพวกมึง
เฮ้ย backpack ใหม่ว่ะ
ไอ้เหี้ยชุดไอ้ชุดนี่ไอ้มันคืออะไรวะไอ้ไหนเอ้ย
อะไรมันต้องใช้อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย backpack มันได้ใส่ของได้เท่าเดิมใช่ไหม
เออ
เฮียงั้นไม่เอาอะซ้ำ
มันแค่สวยๆเฉย เนี่ย มันคืออะไรวะอีเนี่ยสงสัยมาก
กูกูว่า กูว่ามันมันสวยยังไงวะแม่งบิซี่ออกมาอย่างเงี้ย
เกะกะสัตว์อะ
เฮ้ยไปยังสี่ทุ่มแล้ว
ไป
วันนี้มัวแต่ไปเข้า อาร์ แอนด์ ดี แลบไปบัสมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปฉี่แป๊บเดี๋ยวมา
ไอสัตว์มึงมาเนียนๆอีกแล้วมึงมานิ่งๆอีกแล้ว ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้บัสบอกว่าไม่เคยมีใครจมน้ำตายไหม
โอ้โอ้ยเหี้ยติดเปลี่ยนทรงผมเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยอ๋อมันไม่ได้ดำน้ำไม่เหี้ยมันลอยน้ำอัตโนมัติ
โอ
เหี้ยเอ้ย้
กลับมาไม่งงอ่ะ ติดบั๊กอีกเหรอ
กูมาอยู่ในน้ำได้ไงเนี่ย
บักบัก
ไอ้นัทนี่แม่งไว้ใจไม่ได้อย่างงี้ ครับบอทด้วยก็ได้ เปิดวิทยุดิไอชิบหาย
ไอ้เดี๋ยวที่กูบอกมึงไปยังอ่ะหมายถึงอ่ะสี่ทุ่มแล้วเลิกหรือยังไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
แล้วกู
กูให้มึงไปหาของ
โอ้ยตามรถรอเลย
แล้วกู แล้วกูขึ้นรถจะไปไหนของกู
อ๋อ
นี่กูจะไปไหนของกู
ไอ้ มึงจะเปิดเพลงทำไมเนี่ย จะนอนแล้วไอ้สัตว์
โอ้ fail โอ้ fail เลยกู แหม
โอ้ยเหี้ย
่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังแต่งตัวอยู่
หน้า หน้าแตก หน้าแตกอย่างเงี้ยมึงจะไปไหนของมึง มึงจะไปไหนกัน
เยี่ยมสี่ทุ่มเลย
โอ้ย
กูมีเคอร์ฟิวของกูอยู่ไอ้สัตว์ไอ้
ไปไปไป <laughs>
ไอ้
ดิจิตอล
หำ
ไป